สวัสดีครับไม่อยู่ในเกม LINERangersTH นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาทำการทดสอบนะครับ ก็จะเป็น combo นะครับในการ โคลนนิ่งเพื่อนนะครับ ก็ผมมีนะครับสามตัวนะครับ อันนี้จะเป็นโคลนนิ่งพรรคพวกนะครับ แบบเป็นบวกนะครับ ตรงนี้นะครับ แบบเก่าจะไม่มีบวกนะครับ แต่แบบที่ติดบวกมันจะโคลนนิ่งได้เยอะกว่านะครับ อันนี้ก็จะมีนะครับสามตัวนะครับที่มีในทีมนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับใน อัลบั้มนะครับ ที่สะสมนะครับจะมีตัวไหนนะครับที่ทำได้แบบนี้นะครับ มาดูกันนะครับก็ฟิลเตอร์นะครับ เป็นการนะครับโคลนนิ่งนะครับ นี่นะครับ ตัวที่ทำได้นะครับ ก็ถือว่านะครับ ตัวนี้นะครับเหมือน เหมือนจะยังเหมือนมีนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำไม่ได้ปั้นนะครับ ตัวนี้นะครับผมมีนะครับปั้นเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับมีนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนยังไม่ได้ปั้นนะครับ มีหลายตัวนะครับเนี่ยพอจะมีนะครับ ตัวนี้สุ่มไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้แต่ว่าตัวนี้นะครับ ตัวเก่งนะครับ แต่ว่า สุ่มไม่ออกนะครับ ได้ได้ตัวนี้แทนนะครับ ก็เลยนะครับมีสามตัวนะครับ มาลองดูกันนะครับว่าสามตัวนะครับจะเอาไปนะครับ ผ่านด่านนะครับ หรือว่าจุติ บางทีนะครับก็ผ่านลุยหอนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยนะครับดูนะครับ ว่าทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับ เพราะว่ามีตัวชนนะครับสองนะครับ แล้วก็จะเป็นไหวพริบไม่มี damage หนึ่งนะครับ ดูความสามารถตัวนี้ก่อนนะครับ คือตัวนี้ skill แรกใช้งานเร็วนะครับ รีนะครับสี่วินะครับเร็วนะครับ ความสามารถก็ของไลออดนะครับจะเป็นยกเลิกอมตะทำ damage ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับ ความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็น barrier นะครับ ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ buff มา หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีหลบทักษะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความสามารถจะเป็น โคลนนิ่งเป็นประเภทบวกนะครับ โคลนนิ่งเพื่อนนะครับ ถ้านะครับได้ ต้านหยุดเวลาก็ใช้ใน พี วี พี ดีนะครับ แต่ไม่ได้นะครับ ตัวต่อมานะครับที่ถือว่านะครับเป็นตัวดีเหมือนกันนะครับ แต่ ไม่ได้ใช้งานได้ดีมากเท่าไหร่นะครับ จะเป็นนะครับ สร้าง damage นะครับทำให้กระเด็นถอยหลังนะครับ ก็ลดอัตราหลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ทะลุอมตะนะครับ คือ เกรด ประมาณเกรด B นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเอาปั้นนะครับทำ max เพื่อรีวิวเฉยๆนะครับ ความสามารถนะครับก็จะเป็นนะครับอัตราหลบ ห้าสิบ นะครับ ต้าน ห้าสิบ แล้วก็มีความเร็วเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความสามารถในการโคลนนิ่งเพื่อนนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ถือว่าดีมากๆนะครับ อันนี้นะครับเป็นแต่ว่าไม่มี damage นะครับ มีนะครับเพิ่มความแม่นยำนะครับ เพิ่มอัตราใช้ทักษะแล้วก็มีฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับ เป็น skill ที่ buff ดีมากๆนะครับ skill ที่สองนะครับเป็นการยกเลิกอมตะนะครับ ติดชะงักสามวิแล้วก็ลำนำหนึ่งตัวนะครับสิบวินะครับ สามารถโคลนนิ่งตัวเองแล้วก็โคลนนิ่งเพื่อนนะครับ เป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ ถ้ามี last attack ก็ถือว่าดีนะครับ แต่พลีชีพก็พอได้นะครับ อันนี้นะครับก็จะมี สาม ตัวนะครับ เดี๋ยวเอาไปทดสอบกันนะครับว่า การใช้งานนะครับจะดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวทดสอบในด่านปกติก่อนนะครับ ดูการโคลนนิ่งนะครับนี่ครับ ได้เยอะนะครับ นี่ครับ ไม่ธรรมดานะครับ ถึงแม้นะครับตัวจะไม่ค่อยมี damage เยอะนะครับ แต่การโคลนนิ่งนะครับนี่ครับ ได้มาเยอะนะครับ ทีเดียวนะครับ โคลนมาเยอะนะครับนี่ครับ ติดติดดีนะครับนี่ครับ ถ้าเป็นนะครับเป็นหุ่นไล่กาแล้วก็ไลออสนะครับ จะทำงานดีนะครับ คือการมีทีมแบบนี้นะครับ มันก็เป็นตัวที่ถือว่านะครับทำ combo ได้ดีกับเพื่อนนะครับ ดูนะครับด้านประมาณหนึ่งร้อยไหวไหม ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะไหวนะครับ แต่ก็ลองได้นะครับ คือเป็น combo ที่ใช้งานสนุกดีนะครับ ถ้ามีตัวเก่งๆเยอะๆนะครับ มันจะทำให้นะครับ การโคลนนิ่งต่างๆนะครับ มันทำได้ดีมากนะครับ คือปล่อยตัวเราแล้วก็ปล่อยตัวเพื่อนมาเยอะๆนะครับ มันจะทำงานได้สนุกนะครับ แล้วก็จะเป็นมิติแบบใหม่นะครับ ในการเล่น พี วี พี นะครับ นี่นะครับ ปกตินะครับ ตัวเราออกมาก็ถือว่านะครับดีอยู่แล้วนะครับ แต่ได้เพื่อนออกมาฟรีๆนะครับ มันก็ยิ่งดีไปด้วยนะครับ นี่นะครับ คือนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นหุ่นไล่กานะครับ สามารถทำคอมโบแบบนี้ได้นะครับ คือนี่นะครับศัตรูนะครับโดนเข้าไปนะครับ โดนลำนำเข้าไปนะครับ มันติดเยอะนะครับ ในเล่นด่านนะครับ มันมันสามารถนะครับ ใช้พวก skill ลำนำนะครับ ที่เป็น skill ที่ทำให้ผ่านด่านได้ง่ายนะครับ แบบนี้นะครับมันทำงานง่ายนะครับ มันทำให้ศัตรูนะครับติดง่ายนะครับ จะมีแค่บอสนะครับ บางทีมันก็ไม่สามารถ Copy หรือว่าลำนำได้นะครับ อันนี้ก็ทำ combo นะครับ แบบนี้นะครับ ปล่อยตัวแป๊บเดียวนะครับ ก็ได้เพื่อนนะครับ เราปล่อยเราจะออกมาธรรมดานะครับ แต่ว่าถ้าเราโคลนนิ่งเพื่อนนะครับ จะตกมาจากบนฟ้านะครับนี่ครับ แค่แป๊บเดียวนะครับ ทั้งชะงักนะครับ แล้วก็ติดลำนำเข้าไปด้วยนะครับนี่ครับ โดนเข้าไปนะครับ ตัวไหนนะครับที่ ไม่โดนลำนำก็โดนชะงักไปนะครับ มันปั่นป่วนนะครับ สามารถผ่านด่านได้นะครับ ไม่ใช่ทำไม่ได้นะครับ คือมันคอมโบอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่านะครับปั่นป่วนดีนะครับ เอาไปใช้นะครับ ก็ถือว่าได้นะครับใน พี วี พี ก็ พอทำได้นะครับ ทดสอบในจุติ ไม่เอาหนักมากนะครับ เอาตรงนี้พอได้ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เอาเล่นๆดูนะครับ มันสามารถผ่านด่านผ่านอะไรได้นะครับ ไม่ใช่ไม่เก่งนะครับ แต่คอมโบแบบนี้นะครับ แค่ damage มันน้อยนะครับ นี่นะครับ ด่านระดับยากสุดนะครับ ก็เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ไม่ได้ดีมาก แต่ก็นี่ครับ สู้ได้นะครับ สู้ได้นะครับ การทำ damage นะครับ ทีละน้อยนะครับทำ damage ไม่ได้หนักมากนะครับ แต่ก็นี่นะครับทำได้นะครับ พอพอชนะได้นะครับ นี่นะครับ สามารถลำนำศัตรูนะครับ ไปโจมตีบอสนะครับ คือทำงานได้ดีนะครับ ในด่านในอะไรไปนะครับ ใครมี combo นี้ก็เอามาใช้ได้นะครับ ทดสอบนะครับในหอนะครับ แต่ว่าสูงมากๆนะมันจำเป็นจะต้องมีมีจำนวนเยอะนะครับ เดี๋ยวผมให้ทดสอบนะครับในด่าน บอสตรงนี้ได้ไหม ไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทดสอบนะครับสามตัวนะครับ ต้องปล่อยตัวเร็วๆนะครับ ออกมาไม่ทันก็แพ้นะครับ แพ้นะครับ ต้องมีตัวเร็วๆนะครับ ปล่อยตัวถือว่าเร็วนะครับทำงานได้ดีนะครับนี่ครับแป๊บๆเดียวนะครับ แป๊บเดียวนะครับ นี่ครับโดนโดนนะครับ ปล่อยตัวออกมารัวๆนะครับ แต่เรื่อง damage นะครับ มันอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็เวลานะครับอาจจะน้อยไปนะครับ แต่ การสามารถนะครับ หยุดศัตรูได้นะครับ ถ้ามีตัวเยอะกว่านี้ก็สามารถชนะได้สบายๆนะครับ แต่ว่านี้ครับตัวตัวเหลือน้อยนะครับ สามตัวก็หมดเวลานะครับ คือ damage มันไม่พอนะครับ แต่ก็เล่นได้นะครับ สนุกดีนะครับ combo แบบนี้นะครับ ถ้าไปนะครับแล้วมีตัวนะครับ มีแบบอ่า ที่เป็นนะครับอ่าลองให้ดูนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบตัวตัว damage นะครับ เอาไว้อีกทีมหนึ่งนะครับ แต่ว่าไซส์แบบนี้นะครับ ลองไต่นะครับอีกทีนึงนะครับ ในกรณีที่ เราจะใช้ทีมเดียวแล้วอาศัยนะครับ อาศัยโคลนนิ่งนะครับ เพื่อนนะครับในทีมสองนะครับ ทีม B นะครับ มาใช้งานดูนะครับ นี่นะครับ ถ้าปล่อยตัวเยอะๆ มันก็จะมีโอกาสนะครับที่จะติดนะครับ แต่การโคลนนิ่งมันไม่แน่นอนนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ นี่นะครับ โดนนะครับ โดนทีมนี้นะครับ โดนเข้าไปนะครับ ข้างบนนะครับ แถวแรกโดนนะครับ โดนนะครับ สู้ลำบากหน่อยนะครับ โดน ก๊อปปี้โดนโคลนอะไรไปด้วยนะครับ เราก็จะเล่นลำบากนะครับ คือถ้าใส่เต็มทีมจริงๆนะครับ มันมันมีผลมากนะครับ อยู่ถ้าเล่นนะครับ ประมาณสาม สามตัวนะครับ สามตัวกำลังดีนะครับ แต่ว่าต้องหาตัวดีกว่านี้นะครับ มาใช้งานนะครับ คือตัวนี้นะครับใช้งานดีตัวนี้ก็ถือว่าได้นะครับ แต่ถ้าตรงนี้นะครับเป็นต้านหยุดเวลานะครับ จะเป็นการดีนะครับ ตัวนี้เอามาประกอบเฉยๆนะครับ มันก็ดีนะครับ แต่มันยังไม่เก่งพอนะครับ ที่จะเล่น พี วี พี จริงๆนะครับ เอาไว้แบบจริงๆมันมันยังไม่ค่อยผ่านนะครับ แต่ว่านะครับ ก็ถ้าหาตัวนะครับที่ในอัลบั้มมีนะครับ มันโคลนนิ่งเพื่อนได้เยอะกว่านี้นะครับ มันจะทำให้นะครับทีมนะครับมีโอกาสนะครับที่จะปล่อยอีกทีมหนึ่งมานะครับ เพื่อมาเสริมทัพนะครับทำให้นะครับ สามารถเอาชนะได้นะครับ มันก็ดีนะครับสำหรับคอมโบแบบนี้นะครับทำงานสนุกดีนะครับ อันนี้ก็มารีวิวอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับการคอมโบเพื่อนนะครับ คอมโบก๊อปปี้เพื่อนนะครับ มันก็สนุกดีนะครับสำหรับวันนี้ก็รีวิวประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ